เมนูขนมหวานตัดขามาแล้วจ้ากับเมนูสาคูทูโทน สีสันน่าทานมากพร้อมแล้วไปเริ่มทำที่ครัวกันเลยจ้า เติมกะทิลงในหม้อ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ เกลือเล็กน้อย และก็ใบเตยค่ะใส่ลงไป ต้มให้น้ำตาลปี๊บพอละลายจ้าต่อมาใส่สาคูลงในชาม และเพิ่มสีสันด้วยน้ำกระเจี๊ยบ จากนั้นใช้มือของเรานี่แหละค่ะ นวดจนเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันประมาณนี้เลยค่ะ แล้วค่อยๆปั้นให้เป็นลูกกลมๆ ตามด้วยสีขาว แล้วใส่สาคูลงไปต้มได้เลยค่ะ ต้มสาคูเม็ดเล็กกันต่อเลยจ้ะ ต้มให้สาคูเม็ดเล็กของเราสุกได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ เทสาคูเม็ดเล็กลงในชาม ตามด้วยเมลอน สาคูสองสี น้ำกะทิที่เราได้ทำไว้ เนื้อมะพร้าวอ่อนและก็น้ำมะพร้าวเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดใส่ลงไป คนให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วล่ะค่ะทุกคนดูสีสีสันน่าทานมากนำไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟอย่างสวยงาม เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ากับเมนูขนมหวานสูตรใหม่อย่างสาคูทูโทน ลองเอาไปทำขายกันดูนะ